四大传统节日 หรือสี่ประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของจีน ประกอบไปด้วย ชุนเจ๋ 元宵节 清明节 และตวนอู่เจ๋ ชุนเจ๋หรือเทศกาลตรุษจีน จะตรงกับปฏิทินตามจันทรคติจีนในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนหนึ่ง และอยู่ในช่วงปลายเดือนมกราคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ที่มาของเทศกาลตรุษจีน เกิดจากการตั้งใจที่จะฉลองฤดูใบไม้ผลิ เนื่องจากช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนนั้น ประเทศจีนถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ จึงไม่สามารถทำการเกษตรได้ เมื่อเข้าถึงฤดูใบไม้ผลิจึงจะสามารถเพาะปลูกพืชผักได้ตามปกติ ชาวจีนจึงกำหนดให้วันแรกของฤดูใบไม้ผลิในแต่ละปี เป็นวันสำคัญที่เรียกว่าวันตรุษจีน เทศกาลตรุษจีนจะจัดทั้งหมด สาม วันด้วยกัน โดยแต่ละวันมีกิจกรรมที่ต้องทำแตกต่างกันดังนี้ วันแรกคือวันจ่ายหรือวันก่อนสิ้นปี เป็นวันที่ผู้คนจะต้องออกไปซื้ออาหาร ผลไม้และเครื่องไหว้มาเตรียมไว้ แล้วในตอนค่ำก็จะมีการจุดธูปอัญเชิญเจ้าที่ลงมารับการสักการะบูชาอีกด้วย วันที่สองคือวันไหว้หรือวันสิ้นปี เป็นวันที่นำของที่ซื้อเตรียมไว้เมื่อวันจ่ายออกมาตั้งโต๊ะไหว้ในหลายจุดประสงค์ ตามหลักดั้งเดิมจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วง คือ ช่วงเช้ามืดเวลา เจ็ดโมงถึงแปดโมง เป็นการไหว้เทพเจ้าต่างๆ ด้วยเครื่องเซ่นไหว้ที่เป็นเนื้อสัตว์สามอย่าง เช่น หมู เป็ด ไก่ พร้อมทั้งเหล้า น้ำชา และกระดาษเงินกระดาษทอง ช่วงสายเวลา สิบโมงถึงเที่ยง เป็นการไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ด้วยเนื้อสัตว์สามอย่าง อาหารคาวหวาน รวมถึงเผากระดาษเงินกระดาษทองและเสื้อผ้าส่งให้กับบรรพบุรุษ หลังจากนั้นทุกคนในบ้านจะนั่งทานอาหารไหว้บรรพบุรุษร่วมกัน พร้อมทั้งมอบอั่งเปาให้กันและกัน ช่วงบ่ายเวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น เป็นการไหว้ผีไม่มีญาติด้วยข้าว กับข้าว ขนม เช่น ขนมเข่งกับขนมเทียน และกระดาษเงินกระดาษทอง จากนั้นจะจุดประทัดเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากบ้านอีกด้วย วันที่สามคือวันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนมักเรียกวันนี้ว่าวันถือหรือวันเที่ยว เป็นวันที่ผู้คนจะออกไปไหว้ขอพรจากญาติผู้ใหญ่ พร้อมทั้งมักนำส้มไปฝากเพราะเปรียบเสมือนกับการนำโชคลาภไปให้ อีกทั้งเป็นวันที่เลือกทำเฉพาะสิ่งดีๆ เพื่อเริ่มต้นปีด้วยความเป็นสิริมงคลของชีวิต เช่น แต่งกายด้วยเสื้อผ้าใหม่และสีสันสดใส ไม่พูดหยาบคาย เพราะเชื่อว่าสิ่งที่พูดในวันนี้จะอยู่ติดกับครอบครัวไปตลอดทั้งปี ดังนั้นจึงควรพูดแต่สิ่งมงคลและสิ่งดีๆ ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ร้องไห้ เพราะเชื่อว่าจะทำให้มีเรื่องเศร้าไปตลอดทั้งปี ไม่ทำของแตกและไม่ทำความสะอาดบ้าน ซักผ้า ล้างจาน เป็นต้น ซึ่งคำอวยพรในวันตรุษจีนนั้นมีหลากหลาย แต่ที่ติดหูเป็นอย่างดีคือ ซินเจิ้งหรูอี้ ซินเหนียนฟ้าฉาย หรือซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ แปลว่าคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา มีแต่ความสุขและร่ำรวยตลอดปี ต่อมาเหวียนเซียวเจี๋ยหรือเทศกาลเหวียนเซียว จะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งตามปฏิทินจันทรคติของจีน เหวียนเซียวเจี๋ยสามารถเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าเติ้งเจี๋ย ซึ่งเป็นเทศกาลที่ชาวจีนนิยมออกมาชมโคมไฟที่ประดับตกแต่งตามที่ต่างๆ และทานขนมเหวียนเซียวหรือขนมทังหยวนไปด้วย ซึ่งขนมที่ว่าเป็นขนมที่ขาดไปไม่ได้เลยในเทศกาลนี้ ที่มาของเทศกาลเหวียนเซียวเกิดขึ้นโดยฮ่องเต้ฮั่นหมิงตี้แห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ในรัชสมัยของพระองค์ พุทธศาสนานิกายมหายานเริ่มเผยแผ่เข้าสู่จีน ต่อมาได้ส่งคณะทูตไปอินเดียเพื่ออัญเชิญพระไตรปิฎก และเมื่อทรงทราบว่าพระสงฆ์จะจุดโคมไฟในวัดเพื่อสักการะพระพุทธเจ้าในวันนี้ พระองค์จึงสั่งให้วัดต่างๆ รวมถึงบ้านเรือนจุดโคมไฟในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนอ้าย เพื่อเป็นพุทธบูชาและเพื่อประกาศว่ารัชสมัยของพระองค์ได้รับพระพุทธศาสนาเข้ามาสู่แผ่นดินจีนแล้ว ตามสถานที่ต่างๆ จะมีโคมไฟประดับตกแต่งไว้แสดงถึงความโชคดี โคมไฟออกเสียงว่าเติง คล้ายกับคำว่าติง หมายถึงทารก สื่อถึงการกำเนิดใหม่และแสงสว่างแห่งอนาคต ดังนั้นชาวบ้านจึงมีความเชื่อว่า หากขอพรให้มีลูกใต้โคมไฟในเทศกาลเหวียนเซียว ความปรารถนานั้นจะกลายเป็นจริง กิจกรรมหลักในเทศกาลเหวียนเซียวที่พลาดไปไม่ได้เลยก็คือการออกไปชมไฟที่ประดับตกแต่งตามสถานที่ต่างๆ และรับประทานขนมเหวียนเซียวหรือทังหยวนไปด้วย ขนมเหวียนเซียวหรือทังหยวนซึ่งก็คือบัวลอย แต่ของจีนนั้นจะมีลักษณะลูกที่ใหญ่กว่าของไทย เหวียนเซียวลูกกลมๆใส่ในชามกลมๆ สื่อถึงการอยู่ร่วมกัน ความสมัครสมานกลมเกลียว ซึ่งเป็นขนมมงคลในเทศกาลต่างๆด้วย ซึ่งขนมดังกล่าวจะทำจากแป้งข้าวเหนียวปั้นเป็นลูกกลมๆ ข้างในมีไส้งาดำหรือไส้ถั่วแดง และนอกจากนี้ก็ยังมีแบบคาวอีกด้วย ซึ่งหน้าตาก็จะเหมือนบัวลอยลูกใหญ่ๆ แต่ไส้จะทำจากหมูหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เห็ดหอมแห้งแช่น้ำให้นิ่มตัดเป็นชิ้นเล็กๆ หัวผักกาดเค็ม กุ้งแห้ง ผัดคลุกเคล้ากัน จากนั้นปรุงรส ทำเป็นไส้ในบัวลอยแล้วลงต้ม ก่อนเสิร์ฟโรยผักชีต้นหอมตบท้ายก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น ชิงหมิงเจี๋ยมาจากคำว่าชิง หมายถึงสะอาดบริสุทธิ์ และหมิง หมายถึงสว่างแจ่มแจ้ง พอรวมกันจึงเป็นช่วงเวลาแห่งความแจ่มใสรื่นรมย์ ในภาษาอังกฤษจะเรียกเทศกาลนี้ว่า Tomb Sweeping Festival ที่แปลว่าเทศกาลกวาดสุสาน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าเทศกาลเชงเม้ง เทศกาลเชงเม้งจะตรงกับวันที่ ห้า เมษายนของทุกปี ตามปฏิทินจีนจะอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่มีอากาศแจ่มใส ต้นไม้เขียวชอุ่ม และเนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดราชการของจีนด้วย ชาวจีนจึงถือโอกาสนี้ออกไปสัมผัสกับธรรมชาติ และเป็นวันที่ลูกหลานชาวจีนจะมารวมตัวกันเพื่อจัดพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษ ทำความสะอาดหลุมศพที่สุสาน เพื่อแสดงถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ประวัติความเป็นมาของเทศกาลเชงเม้ง ในยุคชุนชิว สองพัน กว่าปีที่แล้ว องค์ชายฉงเอ๋อแห่งแคว้นจิ้น ได้หนีภัยออกนอกแคว้นไปมีชีวิตที่ลำบากนอกเมือง โดยมีเจียจื่อทุยติดตามไปดูแลรับใช้ ภายหลังเมื่อองค์ชายได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองแคว้น นามว่าจิ้นเหวินกง และได้สถาปนาตอบแทนขุนนางทุกคนที่เคยให้ความช่วยเหลือตน แต่ได้ลืมเจียจื่อทุยไป นานวันเข้าจึงมีคนเตือนถึงบุญคุณของเจียจื่อทุย จิ้นเหวินกงที่เพิ่งนึกขึ้นได้จึงได้ทำการตอบแทนบุญคุณเจียจื่อทุยโดยการจัดหาบ้านให้เขาและมารดาให้เข้ามาอยู่อย่างสุขสบายในเมือง แต่ทว่าเจียจื่อทุยกลับปฏิเสธและเข้าไปอยู่ในป่าแทน จิ้นเหวินกงจึงได้คิดแผนเผาภูเขา โดยหวังว่าเจี้ยจื่อทุยจะพามารดาของตนออกมาจากบ้าน แต่ผลสุดท้ายกลับไม่เป็นไปอย่างที่คิด สองแม่ลูกกลับต้องเสียชีวิตในกองเพลิง ดังนั้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงเจี้ยจื่อทุย จิ้นเหวินกงจึงมีคำสั่งให้วันนี้ของทุกปีห้ามไม่ให้มีการก่อไฟ และให้รับประทานแต่อาหารสดๆเย็นๆ จนกลายเป็นที่มาของเทศกาลวันกินอาหารเย็นหรือเทศกาลหานซือเจี๋ย ซึ่งเป็นวันก่อนวันเชงเม้งหนึ่งวัน เนื่องจากคนโบราณนิยมถือปฏิบัติกิจกรรมตามประเพณีวันหานซือเจี๋ยต่อเนื่องไปจนถึงวันเชงเม้ง นานวันเข้า เทศกาลทั้งสองก็ได้รวมเป็นวันเชงเม้งวันเดียว การไหว้เจี้ยจื่อทุยจึงค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นการเซ่นไหว้บรรพบุรุษแทน และเทศกาลสุดท้ายคือเทศกาลตัวหนูเจี๋ยหรือเทศกาลไหว้บ๊ะจ่าง เป็นหนึ่งในสี่เทศกาลสำคัญของจีน ซึ่งตรงกับวันที่ ห้า เดือน ห้า ตามปฏิทินจันทรคติของจีน ซึ่งเทศกาลนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงกุดกัวหนือชีเหยียน กวีผู้รักชาติในยุคจั้นกั๋ว ที่มาของเทศกาลไหว้บ๊ะจ่าง ย้อนไปในสมัยโบราณมีกวีและขุนนางผู้ซื่อสัตย์แห่งรัฐฉู่ มีนามว่าชีเหยียน ถูกใส่ร้ายจนถูกปลดออกจากตำแหน่งและถูกเนรเทศออกนอกเมือง จนในเวลาต่อมา รัฐฉู่ถูกโจมตีล่มสลาย ทำให้ชีเหยียนเสียใจมาก จึงเลือกกระโดดน้ำฆ่าตัวตายในวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้า หลังจากนั้นชาวบ้านที่ทราบเรื่องเลยพากันออกเรือเพื่อตามหาร่างของชีเหยียนมาประกอบพิธี ระหว่างทางก็ได้หย่อนอาหารลงในน้ำเพื่อไม่ให้สัตว์น้ำกัดกินร่างของชีเหยียนไปด้วย สองปีต่อมามีชาวบ้านฝันว่าชีเหยียนมาขอบคุณชาวบ้านที่นำอาหารมาเซ่นไหว้ตน แต่ทว่าอาหารเหล่านั้นกลับเป็นอาหารของบรรดาสัตว์น้ำ ชีเหยียนจึงแนะนำให้ชาวบ้านห่ออาหารด้วยใบไผ่ก่อนโยนลงในน้ำ ในปีถัดมาชาวบ้านจึงทำตามคำแนะนำของชีเหยียน แต่แล้วชีเหยียนก็ได้มาเข้าฝันชาวบ้านอีกครั้ง โดยบอกว่าได้รับเครื่องเซ่นไหว้มากกว่าเดิมแล้ว แต่ก็ถูกสัตว์น้ำแย่งไปอยู่ดี จึงแนะนำให้ชาวบ้านห่ออาหารด้วยใบไผ่ แล้วใส่ลงไปในเรือที่ตกแต่งเป็นรูปมังกร ก่อนลอยลงไปในน้ำ บรรดาสัตว์น้ำจะได้เข้าใจว่าเป็นเครื่องเซ่นไหว้พญามังกรและไม่กล้ากิน กิจกรรมในเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างจะมีหลักๆอยู่ ห้า อย่าง ได้แก่ หนึ่ง การห่อบ๊ะจ่าง สอง การกินบ๊ะจ่าง สาม กิจกรรมแขวนถุงหอม ซึ่งในสมัยโบราณเทศกาลบ๊ะจ่างจะจัดในช่วงฤดูร้อน จึงมีแมลงมากเป็นพิเศษ ผู้คนจึงนิยมนำสมุนไพรท้องถิ่นมาใส่ลงในถุงแขวนที่หน้าประตูบ้าน เพื่อเป็นการไล่แมลง ด้วยเหตุนี้จึงกลายเป็นธรรมเนียมที่ผู้คนมักจะมอบถุงหอมให้กันในเทศกาลไหว้บ๊ะจ่าง เนื่องจากแฝงความหมายถึงการขจัดสิ่งที่ไม่ดี และนำพาโชคดีมาให้แก่กันด้วย สี่ การแข่งพายเรือมังกร ชาวไป่เย่ที่อาศัยในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงช่วงกลางลงไปตอนใต้ มีการเดินทางด้วยเรือที่ทำจากไม้ท่อนเดียว และมีการแข่งพายเรือมังกรเพื่อแสดงความเคารพบูชาเทพเจ้ามังกร มีการนำเอาอาหารใส่ลงกระบอกไม้ไผ่ หรือห่อด้วยใบไม้แล้วโยนลงน้ำ ให้เทพเจ้ามังกรช่วยปกป้องคุ้มครองลูกหลาน และ ห้า คือการดูกิจกรรมการแข่งพายเรือมังกร ส่วนการอวยพร เนื่องจากวันตวนอู่ไม่ใช่เทศกาลที่รื่นเริง แต่เป็นวันที่ระลึกถึงวันคล้ายวันครบรอบการเสียชีวิตของนักกวีรักชาติชุยเหวียน วันตวนอู่จึงไม่เหมาะที่จะอวยพรด้วยคำว่า ตัวหนูเจี๋ยควายเล่อ แต่จะนิยมใช้คำว่า ตัวหนูเจี๋ยอันคาง หรือ ตัวหนูเจี๋ยผิงอันแทน